สบายดีสู่สุคนทุกหม่องทุกบ่อน ตอนนี้ก็บรรยากาศประมาณแปดโมงกับสิบเอ็ดนาทีสู่สุคนวันนี้นาตาลีก็ได้จ้างคนมาดำมาได้ดำนาเจ้าของแล้วสู่สุคนเมื่อเมื่อก่อนไปลกอยู่บอนอื่นมื้อนี้ฮอดนาฮอดบ้านเจ้าของแล้ว มาปีนหน้าเสด็จทำบัดนี้เว้ย จักคนสี่ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าคนทุกคน เฮาสิย่างเวียนไปก่อน จ้างพวกโลกานำอันพวกโลกาซุมเก่าอะไรมันเพิ่นมาดำซอย สบายดีทุกทุกคน ดำม่วนอยู่บ่มัดก้าเฮาลกเอง <laughs> ลกเองดำเองเนาะ แม่น มีแต่ผู้สาวคือสิม่วนดำไร่ดำนา ผู้สาวส่ำน้อย
มีแต่ผู้เจ้าสำน้อย
แม่นกำลังไวกำลังห่าวสู่สุคนเจ้าเจ้า ม่วนม่วน หน้านาเพิ่นก็งามๆเนาะสู่สุคน เพิ่นเคยดำ ก็ใครแน่มันมีขี้ตมมันดำม่วนเนาะ อันปีก่อนนั่น มันบ่มีขี้ตมจั่งซี้มันมีเป็นน้ำดำยาก หน้าน้ำท่วม
น้ำท่วม
เออหน้าน้ำหน้าเลิกน้ำท่วมทุกปี หน้านาเพิ่นงามนะทุกทุกคนจ้างต่อเด้อบ่ได้เห็นก็ได้ บ้านดงบ้านดงบ่ บ้านดง บ้านดงเฮือนหินไทยภูทอง สิบห้าคน ลงไปเดียวก็ครึ่งนะทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อน กระดำนาคือกันอยู่บ่มื้อนี้ท้องฟ้าแจ้งใสทุกคนมืดบ่มืดบ่ครึ้มปานใดได้ ฮ้อนแดดมื้อก่อนนะ ฝนตกบนมื้อบนเวทมื้อนี้ได้ดำอ่าได้ดำนาเจ้าของทุกคนเพราะว่าผ่านมาเมื่อเฮาไปอั่น ไปลกกา ไปลกกาบ้านอันหน้าเพิ่น แล้วก็เอาเพิ่นมาดำต่ออีกอุ้ยหน้าหน้างามเนาะสุขุทุกคน ได้ใช้หัวหน้างานนั่น หัวหน้างานก็มาอยู่บ่ ผู้อันนั้นเสื้อลายนี่บ่ นั่นแหละแม่จะคืออยู่ <laughs> หัวหน้างาน จ้า หัวหน้างานกระดำไว้เด้อเฮ้ย หน้าหน้าเขาเจ้างามอยู่คนจ้างต่ออีกเด้อพอได้เห็น เพิ่นมาดำนารับจ้าง อยู่บ้านนาตาลีถูกทุกคนมานี่นะ ทุกหม่องทุกบ่อนกระดำคือกันเบิดละบ่ แต่ว่ามื้อนี้ก็มันมันแจ้งเนาะทุกคนเนาะมืดมืดครึมๆมาในบ้านหนึ่งนั่นแหละมันก็คือห่มๆอยู่ดำไร่ดำนาก็ม่วนอยู่ได้ เพราะมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนครึ้มตามภาษาเฮานั่นแหละ โอกาสที่สิเบิดอันเดี๋ยวสิเอามาต่อ เออ ย่านกล้าเบิดตอนเที่ยงอยู่หัวหน้าเอ้ย กล้าบันทอทอแต่เฮาลกหั่นแหละ เลาะเบิ่งเลาะส้มทุกคน อันนี้นาหน้านาตาลีดำก่อนเพิ่นใช่ปะกี่ไร่เทโพนโอ้ยยังบ่ยอดอยู่ ดีใจแล้วได้ดำนาเจ้าของทุกคนแต่ว่าเฮาก็สิดำมันก็สิบ่แล้วเบิดเด้อเพราะว่าเฮาไปลกเอาก้าอยู่นาเพิ่นมาดำเนาะนาคันนาอานาเขาเจ้าก้ามันเหลือหั้นนะเพราะมันเป็นข้าว ข้าวที่เฮามักว่าซั่นซะข้าวอิหยังข้าวสิบเอ็ด อ่ามันกินแซ่บกินดีกินงามกินหอมซั่นน่ะข้าวสิบเอ็ดเนาะทุกคนก็เลยฟ้าวไปลกมาดำอยู่นาเลิงนาน้ำเฮาก้าเฮาก็ยังบ่ยาวครับพู้ บ่อนปิวแวะๆพู้นแหละ ก็สิได้ดำเองแถวพู้นแหละแถวบ่ยายจิกอัน เสื้อขาวๆพู้น สบายดีสบายดีมีผู้บ่าวอยู่บ่ทางนี้น่ะ
มีบ่มี
บ่มีบ่ คือบ่มีผู้บ่าวมานำเด้เฮ้ย
ได้มาก็จี้เขาคนสิเห็นนะโอ้
โอ้ยบ่เห็นดอก หน้าหน้างามเนาะจุกโคตรเป็นตาจ้างโตอยู่ อ่าดำเข้าไปดำเข้าไปใครอยู่มาหลายคนคือสิม่วนอยู่ หัวหน้าก็คือ
เอาข่อยบาดนี
หัวหน้าก็คือว่านุ่งเสื้อ <laughs> คือสิฮ้อนในหัวหน้าคือนุ่งเสื้อจากซ่า <laughs> คือโซ่น่ะเออปลาไก่ปุตีเฮ้ย เหยียบเหยียบเอาไปเลยตามสบายมักนะกันนุ่งแบบนะ
มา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 ดำนาทำกัน
ดำดำไปคนกล้าก่อน มีแต่บ้านดงเบิดบ่
มีแต่บันดงเบิด
เออ
มีบ้านอื่นมา
อันกลุ่มเก่ากลุ่มดำหน้าน่ะนั่นเบาแก้วนะบ่
แม่น
อ๋อ
ไม่ได้จ้า
เจ้าเจ้าดำดำ นางามได้นาเลิกนาชุข่อยนะ นาน้ำท่วม
คอยก็เป็นไม่เท่าเก่าบักบกนั่นแหละ
ผู้ใด
ไม่เท่าบกนั่นเด้ ลูกยายบ่อนั่น
อานะ
แม่นยายดาวนั่น
เอออาตะกี้บ่คมเอาเมียบ้านดงบ่
แม่น
โอ้เอา
ดาวนั่นเด้มันเที่ยวมากินนั่น
เอาอีอันนั้นนั่นเอาอีบ้านลำหูน่ะบ่
เออ ไหน
มันโดงบ่เมียมันน่ะ
บัดดง
อันที่ปะขนาดใด
แม่น
เออคือปลาเป็นหยัง
จักน้ำเข้าเจ้าวะ
มันน้อยโพดบ่
โอ้ย
<laughs> เว้าเว้าลิ้นเว้าหัวทุกคนพอได้ม่วน คันบ่เว้าก็บ่ได้หัว
แม่นหั่นแหละ
อาดำเข้าไปได้จะมาดำน้ำคนกล้าก่อน กล้าทั้งพี่ก็ทั้งพี่จากเบิดแหล้วเนาะ เออไม่เท่าเก่าบ่ไม่เท่าไม่เท่าเก่าเบาคม อืม
ปิงมาหน้าเจ้านี่
บ่บ่มีปีกมีแต่หอย <laughs> มีแต่หอยจ้า หอยใหญ่หอยน้อยมีเบิด เออ เจ้าอยากเอาโลด อังว่านาคือดำไว้เท่ามันนี่นะ หัวหน้านา
หัวหน้าได้ได้หัวหน้าตัวไล่นะ
พี่นา พี่นามาอีกเด้อจองต่อพี่นานั่น จองดำอีก ตั้งนี้กระไทยทุกคน หักก้านะคือสิเบิดก่อนอันก่อนนั้น ก่อนบ่ายหรือก่อนเที่ยงก่อนบ่ายนี่แหละพังเบิ่ง แม่นกล้าเบิดกับลูกกล้าโตเนาะผู้บ่าว วะ
ได้หอยเหมือนกินเราแล้วนี่ก็
หอยลายได้ก็เจ้าเก็บเอาเบิด ว่าไปน้ำหยอกน้ำทุกคนพอได้ม่วนนะทุกคนเพราะว่ามีเหือมีแห้งเพราะว่าบ่เมื่อย ก็บ่ได้ย่องเพิ่นหน้าหน้าเพิ่นงามนะทุกคนงามกว่าเฮาอยู่ได้หน้าหน้าเพิ่นนะ เออบ่ได้เบี้ยวบ่ได้โงดคือเฮา สบายดีสู่สุคนอ้าสบายดี มาเบิ่งกลุ่มนี้อีก ทางพี่น่ะกล้าสิเบิดแต่ได้ทางพี่นะ กล้าสิเบิดแล้วจะได้ก็ขอบคุณคุณหลายๆทุกคนถ้าว่าถืออกถือใจคลิปนี้ก็ กดติดตามนางไว้ในเด้อกดไปเบิ่งไว้ซุ่มทนาในทุกทุกคนถ้าว่าดีกว่านี้ก็มีเนาะเพราะว่าเฮาก็ สมัยชาวนาดำไร่ดำนาบางเทื่อบางทีก็บางทีบางเทื่อบางทีก็เข้าป่าหาเห็ดเนาะทุกคนตามประสาของเฮานั่นแหละถ้าว่าถูกใจคลิปนี้ อ่าบรรยากาศนี้ก็กดติดตามไว้ในเด้อทุกคนเป็นกำลังใจให้นาตาลีนี่ให้เฮาแหน่เพราะว่า อ่ามีมีแรงสู้ต่อไป กลุ่มนี้คือมีแต่ผู้สาวเนาะเฮ้ยมีแต่ผู้งามๆ ดำดำไปนางดำ หน้าให้ใหญ่ทางมีแต่หน้าให้ใหญ่ๆ ไปแล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณคุณอะไรสบายดี พี่เด้อน้ำกินอยู่พี่เด้อน้ำเย็นข้างนี้ได้ โอ๊ย ไผปัดเอิ้น อันนี้พอดีคนกล้า เปลี่ยนกันคน ไป น้ำนะ
เคาะและ
เฮาบ่เคาะมาหัวมึงน่ะ
เคาะใส่เคาะใส่แล้ว
เนี่ยมันหมุนแล้วลงแล้วเลยทำนั้นนะ